สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ Healthy Friday ครับ วันศุกร์สุขภาพดีมาอีกแล้ว ดูแลร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพและการออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เช่นเคยครับ อาจารย์ซ่าครับ ดรอลิสานานา อาจารย์ประจำวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดล คอยแนะนำกับเรา
ใช่แล้ว
วันนี้พูดถึงคนที่มีอาการอะไรครับอาจารย์ซ่า
วันนี้เราพูดถึงเรื่องโลหิตจาง
โลหิตจาง
หรือโรคซีดก็ได้บางทีเราได้ยิน
โรคซีดพอบอกโลหิตจางเนี่ยคนก็นึกถึงว่าแปลว่าเลือดเราออกมามันจะสีแดงไม่สดใช่ไหม มันจะเป็น
อ๋อ <laughs> ความเข้าใจผิด
<laughs> มันจะจางๆอะไรงั้นไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คำว่าโลหิตจางเป็นไงฮะ อาการมันเป็นไงครับ
จริงๆมันเกี่ยวกับว่าปริมาณธาตุเหล็กในร่างกายเราน้อยลง
อืม
ธาตุเหล็กเนี่ยเป็นตัวประกอบสำคัญในเม็ดเลือด
ครับ
ที่ทำให้เลือดมีสีแดง
ครับ
นะคะ และอย่าลืมว่าเม็ดเลือดเนี่ยพอมีธาตุเหล็กปุ๊บมันมารวมตัวกันแล้วมันก็นำพาออกซิเจนไปตามทั่วร่างกาย
ฮะ อ๋อใช่ พาออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆทั่ว่ร่างกายนะ
ใช ค่ะ รวมถึงในกล้ามเนื้อเราด้วยที่กล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อที่มันมีสีแดงเนี่ยก็มาจากเหล็ก
ครับ อืม อ๋อ
หรือมาจากฮีโมโกลบินนั่นเอง
ทีนี้พอเหล็กน้อยลงเลือดจางปุ๊บผลเป็นไงฮะ
ช่วงแรกๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเหมือนเอ่อที่สะสมของเหล็กมันน้อยลงในร่างกาย
ครับ
นะคะ ก็จะไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่
อืม
เมื่อมีอาการช่วงแรกจะมีเรื่องแบบว่าเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรง
เหนื่อย โดยยังไม่ทำอะไรใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรคืออยู่เฉยๆก็รู้สึกเอ๊ะทำไมวันนี้เราไม่มีแรง ไม่มีแรงเหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุ
เออ ฮะ
บางคนเป็นอีกแบบนึงอาจจะเหมือนหงุดหงิดง่ายก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
อื ม
แบบบางทีดูว่าเรามีซีดแถวลูกตาไหมโดยดูที่บริเวณรอบตาหรือดูอ้าปากใช่ค่ะ
อืม อื ม ตรงนี้เหรอฮะ ด้านในเปลือกตาเงี้ย
ด้านในหรือเขาก็จะให้เราอ้าปากดูข้างในลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือดูที่เล็บ
เออ
ก็เป็นการสังเกตเบื้องต้น
เล็บ ซีดไหม
ใช่ค่ะ
ควรจะชมพูแล้วเป็นขาวๆหรือเปล่า
อืม
อ้าว แต่พอเป็นแล้วเนี่ย
ใช่
เอาละคราวนี้อาหารที่จะต้อง
อืม
ต้องเลือกรับประทานนี่ควรจะเป็นประเภทไหนยังไงฮะ
แน่นอนค่ะ อะไรก็คือที่มันมีธาตุเหล็ก คือธาตุเหล็กเนี่ยปกติเราแนะนำคือเราทานอะไรที่มันมีธาตุเหล็กแล้ว เราทานร่วมกับอาหารที่มีวิตามินซี
วิตามินซีด้วยทำไมล่ะครับ
ค่ะ
ทำไมต้องร่วมกัน
วิตามินซีมันช่วยนำพาเหล็ก คือช่วยให้ดูดซึมเหล็กในกระเพาะได้ดีกว่า
อื
เพิ่มการดูดซึมนั่นเอง
ม อ๋องั้นคู่กัน่ก็จะดีมากเลย
ใช ดีมากเป็นคอมโบมาด้วยกันดีที่สุด
อือหือ เหมาะมาก เหมือนขนมจีนกับน้ำยา
อะไรอย่างนั้นเลย
เหรอเสริมไข่ต้มไป <laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นอาหารที่แนะนำจะให้ทำวันนี้คืออะไรครับ
<laughs> ใช่แล้ว
ที่มีเหล็กและวิตามินซี
เป็นตับไก่สเต๊ะบาร์บีคิว
งั้นผมลงมือเลยนะฮะ
เอาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรารวมทุกอย่างไว้ด้วยกัน
กะทิก่อนนะ หัวกะทิ
ใช่แล้ว
ก็หอมมาก
อันนี้นมสดใส่ได้เลย
นมสดใส่เข้าไปผงต่างๆนี่
ค่ะ ผงต่างๆเครื่องเทศทุกอย่างใส่หมดเลยค่ะ
รวมเลยนะฮะ ครับโอ้โห คือไม่ใช่ว่า
เพราะฉะนั้นสีสันสวยงามแน่นอน
ตับเราจะเอามาเสียบไม้ย่างเลยไม่ใช่นะฮะเราต้องมีการหมักแล้วก็
ไม่ได้ ใช่ค่ะบางคนบอกตับบางทีมีกลิ่นไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะกลบตรงนั้น
ผสมเครื่องเทศต่างๆอื ม
แล้วก็น้ำตาลด้วยแล้วก็
ฮะ น้ำตาลและเกลือนะฮะอันนี้ตวงเรียบร้อยใส่ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมใส่ตับเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่
โอ้ใช่เพราะตับเนี่ย
พอเราเขาคนเรียบร้อยแล้ว เราก็หมัก
ไม่ทั่วนะฮะ
ใส่ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ครึ่งชั่วโมงนะครับ
เพื่อหมักเขาให้เครื่องเทศเขาเข้ากันได้ดี
อ๋อ งั้นใส่ตู้เย็นเลยนะฮะ
ได้เลย โอเค
มา ตู้เย็นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วครับตรงนี้เราทำอะไรต่อดี
ค่ะ ระหว่างเรารอเขาเราก็ทำน้ำจิ้ม น้ำสะเต๊ะ
โอ้นี่ทำจิ้มสเต๊ะเองด้วยนะ
ถูกต้อง เราทำเองเลย
โอ้โหไม่เคยทำเลยอ่าดีฮะทำยากไหม
ง่ายค่ะไม่ง่าย ไม่ยากเลยนะคะ
ปิดไฟเลยนะ
เราติดไฟก่อน มา
อืม มีอะไรบ้างครับ
เรามีน้ำกะทิ
กะทิ
นะคะน้ำมะขามเปียก
อีกแล้วนะฮะมะขามเปียก
นะคะ น้ำพริกแกงเผ็ด
แกงแบบเผ็ดด้วย
แบบเผ็ดนะคะ
ถั่ว
ถั่วลิสงคั่วแล้วก็เกลือนั่นเอง
ที่ป่น
เราก็กะทิก่อนเลยค่ะ
กะทิเลยนะฮะ อาจารย์ซ่าครับใครบ้างที่มีความเสี่ยงจะเป็นโลหิตจางได้
ค่ะ จริงๆ คนทุกเพศทุกวัยเสี่ยงใช่ค่ะ
ได้หมดเลยเหรอฮะ
เราต้องดูก่อนว่าปัจจัยที่เขาเสี่ยงคืออะไร
อืม
ส่วนมากที่พบกันบ่อยคือเราทานอาหารที่มีธาตุเหล็กน้อยกว่าความต้องการ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างแรกคือเด็กที่อายุประมาณ
ครับ
หก เดือน
ฮะ
เป็นช่วงที่เขาจะแนะนำให้เริ่มทานอาหารที่ไม่ใช่จากนมแม่ละ
หก หกเดือนขึ้นไปใช่ไหมจะเริ่มฮะ
ใช่ค่ะเพราะเหตุผลก็คือมีเขามีความต้องการเหล็กสูง
อื
และให้นมแม่เนี่ยไม่เพียงพอ
ม เพราะร่างกายกำลังผลิต
ค่ะ เขาเริ่มโตขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงแรกของช่วงอายุที่เขาต้องการธาตุเหล็กเพิ่มขึ้น
ครับ อืมงั้นงั้นในเด็กเล็กๆหกเดือนขึ้นไปเขาจะได้ธาตุเหล็กจากไหนฮะ
ก็เป็นเนื้อสัตว์หรือเป็นตับก็ได้เราแต่อันนั้นเราต้องมาบดตามช่วงอายุของเขา
ฮะ ครับ อื
หรืออาหารเสริมนะคะของเด็ก
ม ฮะ
พวกเป็นข้าวข้าวเสริมอะไรเงี้ยค่ะข้าวบดอะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะเสริมด้วยธาตุเหล็กด้วยเหตุผลนี้เพราะเด็กมีความต้องการ
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะพอโตขึ้นมาผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนความต้องการเหล็กเขาก็เพิ่มขึ้นกว่าผู้ชาย
อืม พอจะเสียเลือดไป
เพราะเสียเลือดบางส่วนหรือว่าธาตุเหล็กบางส่วนในประจำเดือน
ครับ ครับ
นะคะพอถึงคนแก่คนแก่บางคนไม่ค่อยชอบทานเนื้อเพราะว่าอะไรเพราะว่าฟันไม่ค่อยดีมันเหนียว
อืม อ๋อ <laughs> เคี้ยวไม่ได้
เคี้ยวไม่ได้เขาก็เลี่ยงไปโดยปริยายซึ่งความต้องการเขาก็ยังมีอยู่แต่เขาเลี่ยงไปเองเพราะฉะนั้นเขาอาจจะขาดได้
ฮะ อ๋อ อาจจะเป็นโลหิตจางได้แต่แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมฮะก็ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนใช่ดูปัจจัยเสี่ยงหรือเราอาจจะไม่สบายคือเป็นโรคที่อาจจะกระเพาะอะไรไม่ค่อยดีลำไส้ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดูดซึมสารอาหารก็อาจจะเสี่ยงได้
อืม ครับ อืม ครับ
หรืออย่างของทราบเป็นดูทางด้านกีฬาอย่างเงี้ยค่ะนักกีฬาบางประเภทก็เป็นเรื่องโลหิตจางก็ก็มีเยอะ
อืม เหรอ
สูงใช่ใช่
อ๋อเหรอฮะกะทิเราเดือดแล้วครับ
ค่ะเราก็รอให้เขาแตกมันสักนิด
นิดหนึ่ง
นะคะกลิ่นมาละหอมชอบ
ใช่หอมมากเลยอะ โอ้ย
อืม
<laughs> สังเกตนะพอเราคนไปเรื่อยครับ สีก็จะเข้มขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นมันเนี่ยลอยมาด้านบน
ค่อยๆแตกออกมาใช่ค่ะ
อ่า เยอะขึ้น นี่คืออาการแตกมัน
ถูกต้องค่ะ
อืม ระหว่างนี้จานซ่าครับ ช่วยหน่อยฮะ
เมื่อยใช่ไหมคะบอกมา
ไม่ไม่ไม่ได้เมื่อย เดี๋ยวผมจะไปหยิบเอาตับที่เราจัดการหมักเอาไว้ในตู้เย็น
อ๋อ อ๋ออ๋อถ้าคิดว่าพี่เมื่อยก็เลยสลับกัน
เออ คนไปสิคนไป
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
มาแล้วครับ
เย้โอ้โห
นี่จากตู้เย็นเลย ระหว่างนั้นจานซ่าคนไปนะ
ได้ค่ะ
ผมจะเสียบไม้แล้วนะ
ได้ค่ะ
อาจารย์ซ่าครับการที่ร่างกายจะดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ได้ดีเพราะวิตามินซีเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะ
คือจริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยก็ดูดซึมธาตุเหล็กได้โดยที่ไม่ไม่จำเป็นต้องใช้วิตามินซี
ครับ
นะคะแต่ว่าจริงๆธาตุเหล็กเนี่ยมันมันมีสองประเภทเขาเรียกแบบฮีมแบบฮีม
อืม ฮีม คืออะไรฮะ
คือแบบที่มันตัวเหล็กเนี่ยมันติดกับโปรตีนชนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะซึ่งแบบฮีมเนี่ยร่างกายดูดซึมได้ง่ายกว่า
อ๋อ
นะคะเทียบกับแบบที่ไม่ฮีม
ไม่ฮีม
เนี่ยมันจะไม่มีโปรตีนตรงนี้คือเขาจะดูดซึมได้ยากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราทานทั้งแบบไหนทั้งแบบฮีมหรือไม่ฮีมเนี่ยรวมกับวิตามินซีเนี่ยมันช่วยในการดูดซึมนะคะ
ครับ ครับ
แบบฮีมเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในอาหารประเภทเนื้อสัตว์คือมันเป็นแหล่งที่เราคุ้นเคยเป็นประจำถูกไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วธาตุเหล็กเนี่ยก็อยู่ในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ
ครับ อืม อ่า เสียบได้หกไม้ฮะ
อืมเรียบร้อย
ซอสนี่เหลืออะไรครับ
เหลือเราใส่ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
นะคะแล้วก็น้ำมะขามเปียกปรุงรสแค่นั้นเองนะคะ
ได้เลยฮะ ครับเติมเลยฮะถ้าอย่างนั้น ฝั่งนี้ฝั่งกระทะ ผมทาเนยเลยนะครับ แล้วก็ถึงเวลา
ได้เวลา
ตับจะลงแล้วนะฮะ
เอาเลยค่ะ โอ้
สุดท้าย
เย้ อันนี้ระหว่างเรารอให้เขาย่างเนี่ย
ครับ
เราจะเพิ่มตัวน้ำหมักทาบนตัวบาร์บีคิวก็ได้นะคะถ้าอยากเพิ่มรสชาติ
อ๋อทาไปด้วยใช่ไหมฮะ ก็จะดีนะฮะ
นะคะ
พอไหมฮะ
จริงๆเอาใส่เรื่อยๆก็ได้ค่ะ
แล้วฮะ
ตัวน้ำหมักเนี่ยเพราะว่าเรายิ่งทาเยอะยิ่งเข้มข้นรสชาติยิ่งเข้าเนื้อ
เหมือน คนขายหมูสเต๊ะใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะเห็นเขาโอ้โหไม่หยุดเลยทาตลอด
ใช่เออจริงๆกะทิทาตลอดเลย
นะคะ ทาตลอดเลย
แต่นี่เราเป็นกะทิน้ำหมักด้วย
อืม
หอม
หอมแล้ว
เรามีมีวิธีตรวจสอบไงครับ ว่าเราจะรู้ไงสุกแล้วเนี่ย อะไรเงี้ย
ดูก็คือถ้ามีอะไรจิ้มเราเอาส้อมจิ้มนิดหน่อย
จิ้มเลยนะฮะ
นะคะจิ้มคือถ้าเราดูจิ้มปุ๊บแล้วมันยังมีน้ำแดงๆไหลซึมออกมาเนี่ยก็คือยังไม่สุกเราก็รอเขาอีกนะคะหรือเราจิ้มแล้วดูสัมผัสดูว่ามันยังเละอยู่ไหมข้างในนะคะ
ครับ อืม อืมเพราะถ้าสุกแล้วควรจะแข็งหน่อยเนื้อแข็งหน่อยเออเออตรงนี้แข็ง
ควรจะแข็งหน่อยใช่ค่ะ วันนี้เราต้องแอบดูข้างๆมันยังจะเห็นบางทียังมีเลือด
ฮะ อ๋อใช่เลือดแดงๆฮะ
ไหลซึมออกมานิดหน่อยนะคะเราก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆพลิกเขา
ไฟก็อย่าแรงมาก
ใช่ใช่อ่อนๆชิ้นที่เล็กๆเราก็จะรู้แล้วว่าเขาน่าจะสุกเร็วกว่าของอันอื่นเขา
จะไหม้ซะก่อน ครับ อืม หอมมากอ่ะ
สุดยอด้
โอ สีสันความหอมมาเลย
ใช่ค่ะ
อ่าระวังนะฮะ
ได้เลยจัดจานเลยค่ะ อือหือ
อ่า และที่ต้องมีอีกอย่างแน่นอนคืออาจารย์ใช่ไหมครับ รับประทานด้วยกันก็แตงกวาหอมแดงพริก
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ใส่น้ำส้มสายชูนี้ทำง่าย
ค่ะง่าย
ๆ เรียบร้อยครับ ได้เสร็จครบหมดดูมืออาชีพมากเลย
ๆสวยงามสีสัน
จานซ่านะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปชิมต่อ แต่ว่าที่เนี้ยที่วางอยู่ด้านหน้าเยอะแยะเนี่ยแต่ว่ามีทั้งที่มีทั้งเหล็กแล้วก็วิตามินซีอยู่ด้วยกันอันไหนมีเหล็กอันไหนมีวิตามินซีครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะคือหลักๆที่เราทราบก็คือดูตรงนี้ก่อนนะคะพวกตับทั้งหลายนะคะเป็น
ครับ อืมตับสัตว์ทั้งหลาย
ใช่มีธาตุเหล็กเยอะ
ครับ
นะคะ
แล้วก็เลือดด้วยเหรอฮะ
มีเลือดด้วยนะคะแต่อย่าลืมพวกเนื้อแดงเนื้อวัว
เลือดก้อนๆเลือดสด
เนื้อแกะอะไรเขาก็มีเหล็กเหมือนกัน
ก็มีธาตุเหล็กเหมือนกัน
ถูกต้องนะคะอันนี้คือเขาจะเรียกเป็นพวกฮีม
ครับ ฮะ
ที่ดูดซึมได้ดี
ครับ
นะคะ ส่วนด้านนี้ก็มีเหล็ก
อ๋อถั่วต่างๆนี่เหรอครับถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วดำมีหมดเลยเหรอฮะ
ถั่วต่างๆก็มีเหล็ก ใช่ใช่ค่ะ แต่อาจจะดูดซึมได้ยากกว่าเป็นแบบ non heme นะคะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราก็อาจจะทานคู่กับผัก
อ๋อ ครับ
หรือผลไม้ที่มีวิตามินซี
ที่มี เพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้น
เพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้น
อ้าวทีนี้สำหรับผักที่มีวิตามินซีเพื่อจะได้รับประทานคู่กัน
อืม นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นบรอกโคลีใช่ไหมคะ
ครับอ๋อ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะเพิ่มเราก็ทำเมนูเช่น
ฮะ
ตับผัดบรอกโคลี
เออ
ก็ได้
ได้คู่เลย
ได้คู่กันเลย
เหล็กแล้วก็วิตามินซีไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ผักกระเฉดก็มีวิตามิน่ซี
ใช ถูกต้องเราก็ผัดแบบกระตับได้เลย
ฮะ ครับอ๋อผักผักกูดสโหนมะเขือ
นะคะ อืม ใช่
มะเขือพวงอะไรอย่างงี้ก็มีนะฮะ
ค่ะ ได้หมด
ส้ม
ส้มก็คือวิตามินซีฝรั่งก็เป็นวิตามินซีนะคะ
ฝรั่งอันนี้เรารู้อยู่แล้ว ครับ
ส่วนผักคะน้ากับผักบุ้ง
ครับ
นะคะ ก็มีธาตุเหล็กเหมือนกัน
อ๋อ
เขามีธาตุเหล็ก แต่อันนี้เป็นธาตุเหล็กที่ดูดซึมได้ยากกว่าก็เป็น
ครับ
non-heme
ก็ต้องรวมวิตามินซีเหมือนกัน
ใช่ ถูกต้อง
ครับเห็นแบบนี้แล้วก็ลองดูนะครับว่าเราจะเลือกเมนูอะไรที่ได้ทั้งธาตุเหล็กและวิตามินซีไปด้วยกันการดูดซึมที่ดีขึ้น
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะฮะ
อืม
สามารถจะสร้างสรรค์เมนูเพิ่มเติมได้
ใช่ จริงๆ เราไม่ต้องทานในในจานเดียวกันก็ได้เราทานในมื้อนั้นก็ได้
ครับ
เช่นทานผลไม้เป็นของว่างในมื้อนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
ล้างปาก หรือเป็นรูปแบบน้ำผลไม้ตั้งข้างๆ
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
แต่ควรจะสม่ำเสมอแค่ไหนฮะทุกมื้อไหมครับทุกวันไหมครับต้องมีสำหรับคนที่เป็นโลหิตจาง
คนที่เป็นโลหิตจางก็ต้องพยายามทานทุกวัน
ครับ
นะคะ อาหารที่มีธาตุเหล็ก
อือฮึ
คนทั่วไปถ้าไม่ได้ขาดยังไงเขาแนะนำว่าให้ทานเนื้อสัตว์หรืออะไรที่มันเป็นมีธาตุเหล็กเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละ
ครับ
สามถึงสี่ ครั้ง
อืมครั้งนะฮะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกมื้อต่อวันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่จำเป็นนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามีคือถ้าทุกวันมีอะไรที่มาจากเนื้อสัตว์ก็ดี
อืม ครับ
ดีกว่า
อ่าเป็นการที่จะไม่ขาดธาตุเหล็กในร่างกาย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะเห็นความสำคัญแบบนี้แล้วก็อย่าละเลยนะครับเพราะบางคนบอกว่าฉันไม่เอาเนื้อสัตว์เลยตับแต่ไม่กินเพราะกลัวคอเลสเตอรอลอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องคิดว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปสามารถเป็นยาได้
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องเป็นสิ่งจำเป็น
เป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกาย
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเมนูอีกอันหนึ่งใช่ไหมฮะอีกหนึ่งอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นเมนูไข่ปาล์ม
ไข่ไข่ปาล์ม
อ๋อไข่ปาล์ม
ปาล์ม ปาล์ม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 
หรือเปล่า เออเป็นอาหารเหนือเจ้า
จะคืออะไรนะ อ๋ออาหารเหนือด้วยเหรอครับไข่ปาล์ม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 เนี่ยแหละ
จ้า นั่นแหละเรามาต้องมาดูกันต่อไปคืออะไร
ได้ ว่าจะเป็นอะไรนะครับทำไมถึงไข่ปาล์มแล้วก็จะดีต่อร่างกายสำหรับคนที่เป็นโลหิตจางได้ยังไงเดี๋ยวมาชมกันช่วงหน้าแต่ตอนนี้เราขอชิมกันก่อนนะ
ค่ะ เอาเลยค่ะ
ผลไม้เลยฮะเชิญเลยฮะ
อืมขอบคุณค่ะ
เยี่ยมเลย อืม กลับมาชม Healthy Friday กันต่อนะครับ ได้หนึ่งเมนูไปเรียบร้อยช่วงที่ผ่านมามาถึงช่วงนี้ปั๊ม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 
ปั๊ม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 ไม่ใช่
ไข่ปาล์ม
ไข่ปาล์มนั่นเอง
คืออะไรครับไข่ไข่ปาล์มนะ
ไข่ปาล์มเป็นอาหารเหนือคำว่าปาล์มเนี่ยแปลว่าปิ้ง
เออ อ๋อเหรอฮะ อ๋อไข่ปาล์มคือไข่ปิ้ง
ใช่ไข่ ไข่ปิ้ง
กระเจ้า
yes ไม่ใช่ละคนละอัน
<laughs> อ๋อแล้วยังไงฮะพอไข่ปิ้งก็ธรรมดาไข่ไปปิ้งไม่เห็นจะ
ก็อย่าลืมว่าวันนี้เราเราจะดัดแปลงไข่ปาล์มโดยใส่สูตรผสม
ครับ อืม
นะคะที่มีธาตุเหล็กคือหอยนางรม
นั่นก็คือ อ๋อเป็นไข่ปาล์มหอยนางรม
แต่เรามีคำว่าต้มยำเข้าไปด้วยเออไข่ปาล์มต้มยำหอยนางรม
ต้มยำเพิ่มอีกด้วย โอ้โหไม่ปาล์มธรรมดาด้วยนะ
รวมทุกอย่างปั๊มปั๊มปั๊มปาม
คือนอกจากปาล์มแล้วยังต้มยำหอยนางรมใส่เข้าไปอีก
ใช่ถูกต้อง
คือเพื่อให้มีรสชาติมากขึ้นใช่ไหมฮะเพราะบางคนนึกว่าพอไข่หอยนางรมไข่เจียวหอยนางรมก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่มันต้องพวกนั้นจะต้องไปเจียวมีน้ำมันอืม
น้ำมันเยอะถ้าคนแบบกลัวเรื่องน้ำมันกลัวเรื่องพลังงานเราก็เอามาปิ้งหรือเอามาป่ามซะ
ฮะ ครับ ครับ
ก็ลดตรงนั้นได้
อ่ะอันนี้ก็เป็นอาหารเหนือนะครับที่เราจะมาดัดแปลงเพราะฉะนั้นวิธีการทำแน่นอนก็ต้องมีไข่
นะคะ ใช่แล้ว ไข่ก่อนนะคะ
เอ่อไข่ไข่ไก่ที่ซื้อหมดตลาดเลยครับต้องเอาไข่เป็ดมาเสริมฟองหนึ่ง <laughs> หรือยังไงฮะ
<laughs> ไม่ใช่
ยังไงฮะ
เราเอาไข่เป็ดวันนี้เนี่ยเพราะว่าไข่เป็ดเขามีสีเหลืองกว่าไข่แดงไข่ไก่
อ๋อสีจะสดกว่า
นะคะ สีเขาจะสดกว่าสวยกว่าใช่แล้วแค่นั้นเอง
สวยกว่า อืมก็เลยใช้ไข่เป็ดหนึ่งฟองนะครับ
ค่ะ
ไข่ไก่สองฟอง
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมไม่ใช่ไข่เป็ดทั้งหมดเลยล่ะครับ
<laughs> อาจจะเหลืองเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
จะมาสงสัยอะไรเรื่องแบบนี้
<laughs> ผสมกำลังดีรวมกัน
<laughs> อย่างนี้ ฮะ อ่า งั้นก็ตอกไข่เลยนะครับใส่ลงไป
โอเค ใช่ค่ะ
สามฟองนะฮะที่เราจะทำเราก็จะทำสามกระทง
สามฟองค่ะ ใช่ค่ะ
สามกระทงเปล่า อืม ตีไข่ให้เข้ากัน
ใช่
ไม่เจียวยังต้องตีนะ
พอ ต้องตีให้เขาเข้ากันแค่นั้น
ไม่ได้ให้ฟู
ไม่ได้ให้ฟูใช่ค่ะ
ไม่เน้นที่ฟูนะฮะ
ไม่เน้นที่ฟูระหว่างนี้เราตั้งไฟเลย
ครับไฟอ่อนควรจะไฟอ่อน
ไฟอ่อนๆใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวจะไหม้นะคะเราก็ให้กระทะเขาอุ่นนิดนึง
ครับ
ระหว่างนั้นถ้าไข่ไข่เราเนี่ย
ได้ที่แล้วฮะ
เข้ากันละ เราก็ใส่เครื่องปรุง
อะไรต่อฮะ ครับซึ่งมี
นะคะ น้ำพริกเผา
โอ้นี่เครื่องต้มยำเลยนะ
ใช่
พริกเผา
เราใส่น้ำพริกเผาก่อน นะคะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา
น้ำปลา
นะคะแล้วก็น้ำมะนาว
มะนาว
อืม
ครับ
นะคะใส่เครื่องปรุงเสร็จ แล้วก็คนหนึ่งรอบให้เข้ากันก็คือให้น้ำพริกเผาเขาละลายก่อน
ครับที่หั่นหั่นเอาไว้นั่นอะไรฮะเครื่องต้มยำเหรอฮะ
เป็นเครื่องต้มยำนั่นเอง
อ๋อ อะไรต่อครับ
พอคนเข้าที่ปุ๊บเราก็ใส่เครื่องปรุง
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ทั้งทั้งหมดเลยค่ะยกเว้นหอยนางรม
ใบมะกรูด
อืมอันนี้แหละตัวหอมกลิ่นหอมเนี่ยได้จากตรงนี้เลย
ไคร้ ครับ แล้วก็ข่า
ค่ะ
ที่เราหั่นฝอยไว้นะฮะ
ใช่แล้ว
อืม
นี่คนให้เข้ากันแล้วก็พริก นะคะอันนี้ก็ตามใจชอบอยากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยก็ได้อยากเผ็ดมากก็ใส่มาก
โอ้โห ครับ ผมว่าสักแค่นี้ก่อนดีไหมฮะ
<laughs> ได้
อืมแต่ก็จะมีรสชาตินะเนี่ยเผ็ดแน่ๆ
กูจะใช่ถูกต้อง
เตาเราเป็นไงฮะ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มร้อนละอ่าสุดท้ายเลยหอยนางรมของเราหรือพระเอก
กระทะเราร้อนแล้วนะฮะ ครับ นี่เลย
ของเราซึ่งมีธาตุเหล็กสิ่งที่เราต้องการในวันนี้นะคะ
ถูกต้อง เขาเอง หอยนางรม
ฮีโร่ไม่ใช่
เราใส่เยอะนะเนี่ย
ค่ะเราก็ใส่แต่ว่าไม่ต้องคนมาก
ครับ
นะคะเราใส่สุดท้ายเฉยๆเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ในภาชนะที่เราจะเตรียมไว้ป่าม
อ่า นั่นก็คือ
นั่นเอง กระทง
อันนี้แหละฮะ แล้วแต่ความชอบเลย
ใช่ค่ะ
ใครชอบแบบไหนหน้าตากระทงจะทำไงก็สร้างสรรค์กันได้แต่เราทำเป็นรูปเหมือนเรือนะ
ใช่เลย เหมือนเรือใช่ค่ะ
อืม ลงเลยนะฮะ
เราก็ตักใส่ได้เลยค่ะ จริงๆถ้าเราไม่มีปิ้งเราไม่อยากจะปิ้งเราจะไปทอดก็ได้
อ๋อ
นะคะ
แบบไปเจียวอะไรอย่างงี้ได้เลยนะ
เอาไปเจียวก็ได้จริงๆซะว่าใส่เตาอบก็ยังได้เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ถ้าเราไม่อยากให้มีน้ำมัน
ใช่ไหมคะ อ่าหรือนึ่งก็ยังได้เลย
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ดัดแปลงได้วิธีการทำของเขา
ครับเพียงแต่โดยหลักการคือเราแทนที่จะไข่เจียวธรรมดาเราก็เลือกหอยนางรมซึ่งมีธาตุเหล็กใส่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ เติมต้มยำรสชาติที่แปลกใหม่
ต้มยำ เออนี่แปลกมากนะฮะ
ดูนะคะคราวนี้เราต้องใจเย็นๆแล้วเพราะเราใช้ไฟอ่อนให้ไข่เขาค่อยๆสุก
ครับ อืม
นะคะซึ่งอันนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง
ฮะ ได้ยังฮะอาจารย์ซ่าเนี่ย
ได้แล้วค่ะโอเค
อ่าสุกหมดโอ้โห
เราก็ดูว่าน้ำเขามันไม่ได้มีออกมาแล้วมันยังแห้งแล้วนะคะเอาส้อมจิ้มดูก็ได้เพื่อเช็คดูว่าสุกไม่สุก
ครับ ใช่ ปาล์มผ่านไป ยี่สิบ นาทีโดยประมาณไฟอ่อนๆนะครับใจเย็นนิดนึงก็จะได้ไข่ปาล์มต้มยำหอยนางรมหน้าตาแบบนี้
ประมาณยี่สิบนาที ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ผมยกวางเลยนะ
เอาเลยค่ะวางได้เลย
อ่า หน้าตาดูดีมากขอบอก
ใช่แล้วกลิ่นก็มาหอมเลยค่ะ
จ้องตามเป็นมัน แต่ก่อนจะชิมนะครับ ย้ำกับคุณผู้ชมอีกนิดนึงว่าผู้ที่มีปัญหาโลหิตจาง
อือฮึ อือฮึ
ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กแน่ๆ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องบวกอะไรอีกฮะ
ต้องมาพร้อมกับวิตามินซีดีที่สุดนะคะ
ครับ
แต่อย่าลืมว่าธาตุเหล็กเนี่ยไม่ใช่เฉพาะคนที่โลหิตจางไปแล้ว
อ๋อฮะ
นะคะ ทุกคนควรจะต้องทานธาตุเหล็กทุกวันนะคะ
ครับ
หรือยิ่งบ่อยก็ยิ่งดีไม่เสียหายนะคะ
ซึ่งก็มีอยู่ในอาหารทั้งตับ
ใช่
เนื้อแดงๆเลือด
เนื้อแดงๆค่ะ ถั่วเธออะไรเขาก็มีนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีหลายชนิด แต่อย่าลืมทานกับวิตามินซี
ครับ
นะคะ ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลย
เพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
นะฮะ นี่ก็คือ Healthy Friday นะครับที่บอกคุณผู้ชมให้ดูแลสุขภาพด้วยการกิน เพราะว่านั่นก็เป็นยาได้เหมือนกันทั้งป้องกันแล้วก็เยียวยาได้ด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับเมื่ออาหารครบแล้วอย่าลืมออกกำลังกายใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
นี่อาจารย์ซ่าย้ำมาตลอดทุกครั้งเหมือนกัน
ทุกครั้ง
ครับก็คุณบ๊วยแล้วก็อาจารย์ต้นก็รออยู่นะครับเพื่อแนะนำคุณผู้ชมในการออกกำลังกาย แต่ตอนนี้เราก็ลาไปก่อนพร้อมๆกับจะชิมไข่ปาล์มนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์อาวุธฮะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องสมดุล เรามีตัวแทน
ครับ
มาทดสอบดูซิว่าคนปกติเป็นยังไงอ่าพร้อมครับ
อ่า อ้าว อ้าว
เอา
ต้องพยายามประคองนะครับมันมีสิ่งกระตุ้นจากภายนอกมายังไงก็แล้วแต่เราต้องทรงตัวให้อยู่
โอ้ยแม่แม่
นะครับเราต้องทรงตัวให้อยู่
แม่อยู่นั่นนะครับ
เราต้องทรงตัวให้อยู่ ทรงตัวให้อยู่
สมดุลเราสามารถเพิ่มศักยภาพกล้ามเนื้อของเราได้และสมดุลสามารถปรับเปลี่ยนได้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
พวกนี้ได้แล้วก็ ใช่ครับ
ในอนาคตได้และทักษะทางกีฬาถ้าเพิ่มสมดุลทักษะกีฬาเรา
ก็จะยิ่งทำให้ดีขึ้น